ลบ ลบ7ใช่ไหม
เจ็ดยักษ์
ใจจิตยักษ์ <laughs> 7 8บนลมชุ่มแล้วก็ไอ้ตัวนี้บอกว่าเฮ้ยนายตัวใหญ่ได้ยังไงเนี่ยกูฉันตัวยักษ์นี่นาแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็บอกว่าอะไรอย่างฉันเยอะกว่าฉันต่อยไม่ตายเลย ไม่ออกมาทะเลาะกันที่ไหนแล้ว <laughs> พี่เป๋ใช่ไหม ถ้าเป็น1กับ10ใช่ไหม10ลบ7ใช่ไหมมะ
อือฮึ
ต่อไปก็มาใช้นี้ก่อน ไม่เอาสีฟ้า สิ่งเลอะเทอะมือ เอาสิ1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ย ได้3
โอเค
ยังไม่ได้นะ เขาเขียนช่องเหรอ สมุนได้4ก็คือไม่ต้องระบายสี ใช่ไหม ก็คือลบเลยก็รู้กันแล้วใช่ไหมมา ลบ